เรียนคณะกรรมการผู้ประเมิน การปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ดิฉัน นางสาวสุจิตราน้อยจันทร์ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านม่วงนาสีดา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขตสอง ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหา พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ยังขาดทักษะการอ่าน การเขียนคำ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่อ่านและเขียนคำไม่ได้ เนื่องจากนักเรียนยังจำพยัญชนะ จำสระไม่ได้ ส่งผลให้นักเรียนอ่านและเขียนคำไม่ได้ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในการเรียนในรายวิชาภาษาไทย และในรายวิชาอื่นๆด้วย ทักษะการอ่านการเขียนนั้นเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญ อันดับต้นๆในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ดังนั้นการอ่านการเขียนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จากประเด็นปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ พี เอ โดยมีประเด็นท้าทายเรื่อง การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ห้า ขั้นตอน โดยใช้บัตรคำสระเอา เพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในการจัดการเรียนการสอนนั้น จะเน้นให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมด้วยตนเองมากที่สุด มีการทำกิจกรรมกลุ่มเพื่อฝึกทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีสื่อการสอนเกม สื่อการสอนทำมือ และสื่อการสอนดิจิตอล ผ่านกิจกรรมการแสวงหาความรู้ที่หลากหลาย เน้นการปฏิบัติเพื่อมุ่งให้ผู้เรียนได้เกิดองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างมีความสุข ดังนั้น ดิฉันจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาดังกล่าว คือ การแก้ปัญหา การอ่าน การเขียน คำที่ประสมด้วยสระเอา ในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ดิฉันใช้กระบวนการ Active Learning ห้า ขั้นตอนในการจัดกิจกรรม คือขั้นที่หนึ่ง เป็นขั้นกระตุ้นความสนใจ ในขั้นนี้ผู้เรียนจะได้ทำกิจกรรมประกอบจังหวะ ตบมือ ตบตัก ตบไหล่ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิและบริหารสมองก่อนที่จะเริ่มการเรียน มีการทบทวนเนื้อหาที่เรียนในชั่วโมงที่แล้ว หรือทบทวนเนื้อหาความรู้เดิม และมีการนำเข้าสู่บทเรียนโดยใช้ปริศนาคำทาย เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ขั้นที่สอง เป็นขั้นสำรวจและค้นหา ในขั้นนี้ผู้เรียนจะได้ร่วมกันร้องเพลงสระเอาแล้วก็เต้นประกอบเพลงสระเอา นักเรียนจะได้สังเกตลักษณะของสระเอาและคำที่ประสมด้วยสระเอาผ่านจากบทเพลง หลังจากนั้นครูจะแจกบัตรคำสระเอาให้กับนักเรียนทุกคน คือนักเรียนทุกคนจะได้บัตรคำสระเอาที่ไม่เหมือนกัน จะให้นักเรียนได้ฝึกอ่านคำสระเอาจากบัตรคำที่ครูแจกให้ เมื่อนักเรียนได้ฝึกอ่านคำเสร็จแล้ว ครูจะสุ่มนักเรียนออกมานำเสนอคำหน้าชั้นเรียนโดยใช้วงล้อสุ่มเลขที่ ให้นักเรียนออกมานำเสนอบัตรคำสระเอาทีละคน เพื่อนในห้องก็จะร่วมกันสังเกตและแสดงความคิดเห็นว่า การที่เพื่อนออกมานำเสนอนั้น เพื่อนสามารถอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอาได้ถูกต้องหรือไม่ ขั้นที่สาม เป็นขั้นอภิปรายและลงข้อสรุป ในขั้นนี้นักเรียนจะได้ร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่ม คือการเล่นเกม ครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ สี่คน ในแต่ละกลุ่มจะมีเด็กเก่ง ปานกลาง และเด็กอ่อน เพื่อให้นักเรียนได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำกิจกรรม ซึ่งในการเล่นเกมนี้นักเรียนในกลุ่มแต่ละกลุ่มจะช่วยกันระดมความคิด หาคำสระเอาที่นักเรียนรู้จักในชีวิตประจำวัน หรือคำสระเอาที่นักเรียนรู้จักมาเขียนลงในกระดานกลุ่มละ ห้าคำ เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มสามารถเขียนคำได้ครบทั้ง ห้า คำแล้ว ก็จะให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอทีละกลุ่ม เพื่อนในห้องก็จะร่วมกันสังเกตคำที่เพื่อนๆได้ออกมานำเสนอว่าเพื่อนอ่านและเขียนถูกต้องหรือไม่ ขั้นที่สี่ เป็นขั้นสร้างผลผลิตของความเข้าใจ ในขั้นนี้ผู้เรียนจะต้องนำความรู้ที่ได้เรียนมามาประยุกต์ใช้ในการทำใบงาน ซึ่งจะมีใบงานสองใบงานด้วยกันก็คือใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นใบงานเรื่องสระเอาเรารู้จัก นักเรียนจะต้องเขียนสระเอาให้ถูกต้อง ใบงานที่ หนึ่งจุดสอง เป็นเรื่องเติมคำสระเอา ในใบงานนี้นักเรียนจะต้องเขียนคำสระเอาใต้รูปภาพให้ถูกต้อง ขั้นที่ห้าเป็นขั้นสะท้อนผลผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ ในขั้นนี้นักเรียนจะได้ออกมานำเสนอใบงานหรือชิ้นงานหน้าชั้นเรียน เพื่อนๆในห้องก็จะร่วมกันสังเกตและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับใบงานที่เพื่อนๆออกมานำเสนอว่าเพื่อนสามารถเขียนสระเอาได้ถูกต้องหรือไม่ เขียนคำสระเอาใต้รูปภาพได้ถูกต้องหรือไม่ และสามารถอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอาได้ถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นนักเรียนทุกคนก็จะร่วมกันสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระเอา และร่วมกันร้องเพลงสระเอากันอีกหนึ่งรอบ หลังจากเรียนจบในชั่วโมงนี้ นักเรียนจะต้องมาอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอาที่นักเรียนทำในใบงานที่ หนึ่งจุดสอง กับคุณครูเป็นรายบุคคลทีละคน การประเมินผลการปฏิบัติงานของนักเรียนจะเป็นการประเมินผลตามสภาพจริง จากการทำกิจกรรมและการทำใบงานของนักเรียน ทำให้ทราบผลการเรียนรู้สะท้อนถึงผลการเรียนของนักเรียนและผลการจัดประสบการณ์ของครู เพื่อที่จะนำผลที่ได้มาพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาของนักเรียนได้ตรงตามข้อตกลงในการพัฒนางาน และดิฉันก็ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงที่รับชมและรับฟังขอขอบพระคุณค่ะ